สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jiraporn Khamsaensai วันนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการเขียนสรุปความภาษาอังกฤษ โดยใช้การสอนแบบ STORYLINE ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูถึงความสำคัญและความเป็นมาของปัญหาค่ะ จากการที่ผู้วิจัยได้รับมอบหมายให้มีการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร พบว่าทักษะที่ผู้เรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ มีปัญหาเกี่ยวกับทักษะด้านการเขียน โดยเฉพาะทักษะการเขียนสรุปความภาษาอังกฤษ เนื่องจากไม่ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาตัวผู้เรียน ทั้งนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่สามารถทำให้ผู้เรียน เรียนรู้จากครูผู้สอนได้ไม่เต็มที่ อีกทั้งวิธีการสอนของสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ส่วนใหญ่ใช้วิธีการสอนแบบเน้นการบรรยาย จึงทำให้ไม่มีการอธิบายตัวต่อตัวกับนักศึกษาได้อย่างชัดเจน และด้วยสภาพแวดล้อมรวมถึงเวลาการสอนที่จำกัด อีกทั้งวิธีการสอนที่ใช้ในรูปแบบที่ซ้ำจำเจ ดังนั้นทางผู้วิจัยจึงกำหนดประเด็นปัญหานี้มาเป็นหัวข้อวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อแรกเพื่อเปรียบเทียบทักษะการเขียนสรุปความของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ก่อนและหลังเรียนด้วยวิธีการสอนแบบ STORYLINE ข้อ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ต่อวิธีการสอนแบบ STORYLINE ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ตัวแปรอิสระคือการเรียนการสอนแบบ STORYLINE ส่วนตัวแปรตามนะคะ จะเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา และความพึงพอใจของนักศึกษา ที่ได้รับการจัดการเรียนการสอนแบบ STORYLINE ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ สำหรับประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ จำนวน หนึ่ง ห้อง จำนวน สิบเก้า คนค่ะ สำหรับกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ผู้วิจัยได้ใช้วิธีการคัดเลือกแบบเจาะจง คือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ จำนวน หนึ่ง ห้อง จำนวน สิบเก้า คนค่ะ และนี่ก็เป็นภาพกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ด้วยวิธีการเรียนรู้แบบ STORYLINE นั่นเองค่ะ ค่ะผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากตารางที่ หนึ่ง วิเคราะห์เปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ จากตารางนะคะจะพบได้ว่าผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจนะคะ ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการสอนแบบ STORYLINE ในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจำนวน สิบเก้า คน มีคะแนนเฉลี่ยของทักษะการเขียนสรุปความก่อนเรียนเท่ากับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดแปดสาม และคะแนนเฉลี่ยของทักษะการเขียนสรุปความหลังเรียนเท่ากับ สิบแปดจุดห้าสี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้า เปรียบเทียบทักษะการเขียนสรุปความก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้วิธีการสอนแบบ STORYLINE พบว่าคะแนนเฉลี่ยของทักษะการเขียนสรุปความหลังเรียน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของทักษะการเขียนสรุปความก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลในตารางที่สองนะคะ วิเคราะห์ความพึงพอใจของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการสอนแบบ STORYLINE ในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ จากตารางพบว่าความพึงพอใจในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ที่มีต่อการเรียนรู้แบบ STORYLINE นะคะ โดยภาพรวมมีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อนะคะ พบว่าข้อที่นักศึกษามีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุด อยู่ที่ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกแปด คือข้อที่สอง ผู้เรียนได้พัฒนาความคิดระดับสูง คิดไตร่ตรอง คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดแก้ปัญหา คิดริเริ่ม สร้างสรรค์ ข้อสี่ ผู้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัวสู่สิ่งไกลตัว และข้อที่เจ็ดนักศึกษานะคะ ได้ใช้ประโยชน์จากกิจกรรมที่ได้ทำในการทำงานอื่นๆนะคะ เราลงมานะคะ นักศึกษามีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเจ็ด คือข้อที่หก ครูผู้สอนนะคะ ได้สอนเนื้อหาก่อนทำกิจกรรมนะคะ ทำให้นักศึกษามีความเข้าใจมากขึ้น และข้อที่ สิบสาม การเรียนการสอนแบบ STORYLINE ทำให้นักศึกษาได้รับความรู้มากขึ้น และครอบคลุมเนื้อหา และนักศึกษามีระดับความพึงพอใจในข้อที่แปดนะคะ อยู่ในระดับที่มาก โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองหก ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ต่อมาจะเป็นสรุปผลการวิจัยนะคะ ข้อแรกผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการสอนแบบ STORYLINE ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ก่อนเรียนและหลังเรียน แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง ข้อสอง ความพึงพอใจในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้อง ดี ที สี่ศูนย์หนึ่ง ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการสอนแบบ STORYLINE โดยภาพรวมมีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ข้อแรกครูผู้สอนสามารถนำการพัฒนาความสามารถ ด้านการอ่านจับใจความด้วยการเรียนรู้แบบ STORYLINE เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความของนักศึกษาไปใช้ และเป็นแนวทางในการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศและกลุ่มสาระอื่นๆได้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการอ่านเพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อ สอง ก่อนนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ ครูผู้สอนต้องศึกษาเนื้อหาของแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดเตรียมสื่อการสอน อุปกรณ์การสอน จุดประสงค์การเรียนรู้ และต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามขั้นตอนที่ผู้วิจัยระบุไว้ เพื่อให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ข้อ สาม ครูผู้สอนต้องทำความเข้าใจผู้เรียนก่อนจัดกิจกรรม อธิบายวิธีการขั้นตอนของการเรียนรู้แบบ STORYLINE จะช่วยให้นักศึกษาเข้าใจกระบวนการการสอน และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ข้อแรกควรมีการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านจับใจความ ด้วยการเรียนรู้แบบ STORYLINE ในเนื้อหาอื่นๆ และในระดับชั้นอื่นๆ ทุกระดับชั้นค่ะ ข้อ สอง ควรจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการอ่านจับใจความด้วยเทคนิค และวิธีการอื่นๆ มาใช้ในกิจกรรมการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในหลากหลายวิธี และเพิ่มคุณภาพในการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ ข้อ สาม ควรเปรียบเทียบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านแบบ STORYLINE ด้วยการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านจับใจความด้วยเทคนิค และวิธีการอื่นๆ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความพึงพอใจต่อการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ และก็ได้จบไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอวิจัยในชั้นเรียนในครั้งนี้ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ จิรพรจะนำไปปรับแก้ไขในการวิจัยครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ